เมื่อพูดถึงรถที่เป็นหม้อน้ำนะครับ รถที่เป็นหม้อน้ำเนี่ยมันก็จะมีหลายรุ่นหลายทรงหลายแบบด้วยกันนะครับอ่าวันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างมาเป็นรถหม้อน้ำของออโตเมติกนะ แต่ที่เขาถามเข้ามาเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นรถ หม้อน้ำแบบไหนแบบโซนิกหรือเปล่า หรือว่าแบบตระกูล เอ็น เอส อาร์ ที แซด อาร์ นะ อันนี้เขาไม่ได้ระบุมานะ เราก็เลย ไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้อย่างตรงรุ่นตรงตัวนะ เราก็เลยทำคลิปมาอธิบายเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆที่ถามเข้ามาแล้วก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะเวลาที่เราขับเนี่ยน้ำมันก็ไม่ได้ล้นออกจากหม้อพักน้ำถูกไหมแต่ว่าทำไมเวลาเราจอดเนี่ยไอ้คำว่าจอดเขาก็ไม่ได้ระบุมาว่าจอดรถติดไฟแดง นะหรือว่าจอดรถดับเครื่องแล้วเกิดปัญหาน้ำล้นออกหม้อพัก นะครับดังนั้นเราก็มาไล่เรียงอ่าเรียบเรียงดูว่านะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างถ้าเป็นรถพวกกลุ่มโซนิก ซี บี โอ ซี บี อาร์ อะไรพวกนี้ที่หม้อน้ำมันอยู่ด้านหน้าหลักการระบายความร้อนหลักการทำงานก็คือรถวิ่งไปข้างหน้ารถวิ่งไปข้างหน้าไปปะทะกันกับลมลมจะพัดพาความร้อนออกจากหม้อน้ำนะครับอ่าทีนี้นะครับในกลุ่มรถที่อ่า หม้อน้ำอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะหลักการมันเป็นแบบนั้นก็คืออาศัยลมวิ่งปะทะลมแล้วก็ลมพัดผ่านพาความร้อนออกไปเพื่อลดความร้อนของหม้อน้ำนะครับทีนี้ในขณะที่คุณขับไปนั้นในขณะที่คุณขับไปนั้นอ่าลมมันพัดไงลมมันพัดผ่านมันนำพาความร้อนออกไปนะครับอ่าเวลาที่รถอ่าขับไปอ่าลมมันนำพาความร้อนออกจากหม้อน้ำไปแล้ว นะครับมันก็เลยนะครับไม่ร้อนนั่นเองนะครับอ่าทีนี้พอเรามาทำการจอดรถปั๊บ อ่าพอมาทำการจอดรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจอดติดไฟแดงหรือ อ่าจอดหยุดรถเฉยๆเนี่ย โดยที่ติดเครื่องอยู่นะเวลาเราจอดรถแล้วติดเครื่องอยู่มันไม่มีลมมาพัดไงเพราะว่าหม้อน้ำมันอยู่ด้านหน้า นะครับในกลุ่ม รถที่อยู่หม้อน้ำอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันไม่มีลมมาพัดไง ทีนี้มันก็จะมีแบ่งแยกออกไปอีกว่ารถบางรุ่นมันมีพัดลมรถบางรุ่นมันมีพัดลมช่วยบางรุ่นมันไม่มีแต่ไอรุ่นที่มีอ่ะพัดลมมันเสียหรือไม่นะครับพัดลมมันเสียหรือเปล่านะครับมันระบายความร้อนไม่ทันพอมันระบายความร้อนไม่ทันนะครับอ่าน้ำเนี่ยมันอยู่ในหม้อน้ำมันโดนความร้อนจากเครื่องยนต์ใช่ไหมมันถูกอ่ามันเอาเข้าไปนำพาความร้อนจากเครื่องยนต์ออกมาแล้วมาระบายความร้อนตรงนี้ ทีนี้หม้อน้ำเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของมันไปเพียงแต่ว่ามันไม่มีลมมาพัดผ่านในช่วงที่รถจอด นะอ่ามันทำให้น้ำเกิดการขยายตัวพอน้ำเกิดการขยายตัวปั๊บอ่ามันก็ต้องดันดันตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝาหม้อน้ำเนี่ยเนี่ยฝาหม้อน้ำมันยุบตัวได้เห็นไหมเนี่ยนี่นี่เห็นไหม มันยุบตัวได้ แรงดันภายในหม้อน้ำเนี่ยจากการขยายตัวของน้ำมันก็ ยกหม้อน้ำยกฝาหม้อน้ำขึ้นเนี่ยพอมันยกฝาหม้อน้ำขึ้นปั๊บน้ำมันก็ไหลมาที่หม้อพักน้ำทีนี้พอน้ำมันไหลมาที่หม้อพักน้ำเนี่ย อ่าถ้า ถ้ามันเยอะเกินนะมันก็มีโอกาสล้นออกได้แต่การที่ว่าเยอะเกินหรือไม่เยอะเกินมันอยู่ตรงนี้ด้วย โดยปกตินะครับหม้อพักน้ำเนี่ย ในมุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ อ่ามันมีขีดบนขีดล่างหม้อพักน้ำเนี่ยจะมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งหม้อพักน้ำเดิมทีจะมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง ทีนี้นะน้ำที่ร้อนมันจะไหลมาเนี่ยน้ำที่ร้อนที่ขยายตัว อ่าที่มันดันมาจากหม้อน้ำมันก็จะมาเต็มขีดบนพอดี เวลาอ่าหม้อน้ำร้อนนะมันก็จะไหลมาตามสาย มาพักไว้ นะมาพักไว้ตรงนี้มันก็จะเต็มพอดีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือคุณเติมน้ำยาหม้อน้ำ เต็มกระป๋องแล้วพอคุณเติมเต็มป๋องแล้วปั๊บน้ำที่ไหลมาจากหม้อน้ำตรงนี้ มันก็ต้องอ่ามา น้ำที่ไหลมาจากหม้อน้ำมันมาเพิ่มในหม้อพักน้ำมันก็ต้องล้นทิ้งเป็นเรื่องปกติธรรมดาหรือไม่ตรงนี้ให้คุณเข้าใจไหมอ่าให้คุณเข้าทำความอ่าตรงนี้นะคุณเข้าใจไหมที่เราบอกไปนะครับอ่าตรงนี้ว่าคุณได้เติมน้ำในหม้อพักเยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับทุกท่านอ่าทีนี้นะครับอันนี้ก็คือปัญหาเบื้องต้นนะครับปัญหาลำดับต่อๆมาก็คือแผงพวกนี้ต่อให้เป็นรถออโต้ก็เหมือนกันนะครับถ้าแผงรังผึ้งพวกนี้มันตีบอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยลมมันพัดผ่านไม่ได้หรือมีเศษฝุ่นเศษอะไรก็แล้วแต่มาอุดตันพวกนี้มันก็ระบายความร้อนไม่ได้ อ่าใบพัดลมแตกหักขาดนะครับจำนวนใบด้วยก็มีผลนะครับรวมไปจนถึงรถที่เป็นพัดลมไฟฟ้าที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยหม้อน้ำอยู่ด้านหน้ามันจะมีพัดลมไฟฟ้าไอเซ็นเซอร์ความร้อนพวกนี้นะครับมันเสียไหมมันสั่งให้พัดลมทำงานไหมหรือว่าพัดลมคุณเสียหรือไม่นะครับดังนั้นคุณก็ต้องไปทำการตรวจเช็คตามนี้นะครับถ้าในกรณีน้ำดันเพียงแค่คุณสตาร์ทเครื่องมันก็ดันบุบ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 แล้วนะครับอ่าแต่ว่าในกรณีที่ คุณขับรถมาจอดเนี่ย นะครับก็คือมันเป็นเรื่องของ อ่าแผงหม้อน้ำมันระบายความร้อนไม่ทันนั่นเองนะครับทุกท่านก็เอานะครับอธิบายเพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆจะเอาแนวทางนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะอ่าไปแก้ไขปัญหาให้ถูกทางให้ถูกวิธีนะครับมันเป็นเรื่องของการระบายความร้อนไม่เพียงพอนะครับไม่ใช่อาการน้ำดันแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ อ่าคุณเติมน้ำอ่าน้ำยาในหม้อพักเยอะเกินไปหรือเปล่านะ อ่าก็ไปตรวจเช็คตามนั้นก็แล้วกันเอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีครับ